โอเคสวัสดีปีใหม่ครับ พามาดูแกะแบตเตอรี่รถ อี วี มาทำระบบโซล่านะพี่นะนะครับ อันนี้เป็นแบตของ CATL นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์เป็น แอล เอฟ พี นะพี่นะนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ โมดูลละ แปด เอส พอดิบพอดีเลยใช้กับแบตโซล่าพอดีเลยนะครับ เราเอามาใช้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เอา สอง โมดูลมาอนุกรมกันเป็น สิบหก เอส นะครับ ตอนนี้พี่อุ้ม mark แล้วนะครับว่า B ลบ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม คือแต่ละตำแหน่งขั้วบวกแต่ละตำแหน่งตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้มันดีหน่อยคือมันมีตัวขั้วปิดขั้วลบขั้วบวกตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ แบตรถ อี วี ครับพี่สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้ เมื่อกี้วัดกับพี่อุ้มแล้ว
ครับ
เอ่อ แปด เอส มิลลิโอห์มอยู่ที่อะไหรนะอุ้มนะ ค่าความต้านทาน
สาม
สอง กว่ากว่า
ครับ
สอง สองมิลลิโอห์มกว่ากว่า แปด เอส นะแต่ต่อเซลล์อะเท่าไหร่
ครับ แปดเอส ต่อเซลล์ ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม มิลลิโอห์มพี่นะครับ เซลล์ที่พี่ซื้อมาประกอบในออนไลน์ใน Lazada เนี่ยพี่นะครับ ตามสเปคมัน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก มิลลิแอมป์นะครับ เซลล์พวกนี้ ศูนย์จุดสาม มิลลิแอมป์ความต้านทานเยี่ยมมากเลยนะครับ อันนี้เป็น Active Active Balancer นะครับ
ครับสี่
อา
เอส หก่แอมป์
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับพี่อุ้มนะครับ
ครับ ตัวเล็กแต่ หก แอมป์นะครับ
สี่ เอส หก แอมป์พี่นะครับเป็นบอร์ดสีม่วงนะครับ
ครับ
นี่ฮะ มีสวิตช์ on off ตรงนี้ด้วยอุ้มเห็นไหมเออเนี่ยฮะเนี่ยฮะครับ
ใช่ใช่ครับ ผมเห็นแล้วครับ
คือถ้าเกิดว่าเราปลดแบตแล้วไม่ใช้งาน
ครับ
เราสามารถ off ได้เพื่อให้มันไม่ทำงานแล้วก็ไม่ให้มันกินไฟ
ออฟได้ ไม่ให้กิน ใช่ครับ
ครับ ถ้าเราใช้งานเรา on
ใช่ครับ
แต่ต้องชาร์จต้องใช้ทุกวัน
ครับ
นะครับอุ้มอ่านี่ครับ working voltage เห็นไหมครับ สองจุดเจ็ด ถึง สี่จุดห้า โวลต์ นั่นหมายความว่ามันใช้กับแบต เอ็น เอ็ม ซี ได้ด้วยพี่นะครับเจ๋งมากเลยตัวนี้นะครับ
ครับ
มี connector ตัวนี้ให้อย่างดีเลย ไม่ต้องบัดกรีแล้ว ไม่ต้องห่วงว่ามันจะช็อตปลายหัวแรงแล้วครับสองโมดูลก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์อาวนะพี่นะนะครับ อ่า เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ครับ มาอัปเดตนะครับนี่พี่อุ้มกำลังวางกล่อง Active Balancer นะครับ เราใช้เทคนิคของเราคือใช้ Active สี่ เอส สอง ตัวนะครับ คุม คุมเซลล์ฝั่งนี้ แล้วก็เซลล์ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่วางแบบนี้นะครับ Active Active อันนี้เปิดยังอุ๊บเปิดยัง
ยังครับ
อันนี้ยัง อ่ะ มีสวิตช์ off ครับ off อยู่ on ปุ๊บ ก็จะมีไฟ
วางปุ๊บ
แอล อี ดี ขึ้นก็แสดงว่าทำงานแล้วนะครับ นี่ครับแจ๋วเลย ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาไม่ใช้งานเราสามารถ off active ได้ไม่ให้มันกินไฟนะครับ กล่องพลาสติกครับนี่คลุมไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อความสวยงามและปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวก็จะหุ้มแบตอีกทีหนึ่งโอเคครับ ครับสองชั่วโมงผ่านไปครับ พี่อุ้มก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบไว้ใช้เองก็ประมาณนี้นะพี่นะนะครับ ถ้า เอาไป ทำขายหรืออะไรพี่หากล่องหาตู้ rack ใส่ดีๆ สวยๆนะพี่นะนะครับ Active Balance สองตัวครับใช่ไหมฮะพี่อุ้ม
ครับ หกแอมป์
หกแอมป์นะครับตัวนี้นะถ้า
ใช่ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น ห้า แอมป์
อ่าอันนี้ถ้ามัน
ครับ
on แล้วมันจะเป็นไฟสีเขียวเนาะอืมอันนี้เขียวอันนั้นก็เขียวนะครับ
ใช่ครับ
อ่าพี่อุ้มลองวัดค่า ไอ อาร์ แต่ละโมดูลให้ดูครับ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูนะครับ
นี่ครับ
ค่า R บวกลบนะครับ อันนี้เป็นโมดูล ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะ
พี่โบมากดเครื่องคิดเลขให้หน่อย เปิดเครื่องคิดเลขพี่โบให้หน่อย
น่า
สองจุดแปด สองจุดเก้า สองจุดเก้า มิลลิโอห์มโอ้โวลต์ยี่สิบหกจุดเจ็ด แบตแบตพวกนี้นะครับ balance เซลล์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ
นะครับ
พี่เอาเอาสามมิลลิโอห์มเลยนะอุ้ม เอาสามหารด้วยแปดเซลล์สามหารด้วยแปด
ศูนย์จุด
ค่ามิลลิโอห์มครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิโอห์มครับ แต่ละเซลล์โดยเฉลี่ยนะพี่นะนะครับ ดีมากเลย ค่ามิลลิโอห์มยิ่งต่ำยิ่งดีนะพี่นะครับอุ้มมาวัดโมดูลนี้ครับมา
อ่ามาดูโมดูลที่สองครับ
เมื่อกี้ ยี่สิบหกจุดเจ็ด โวลต์ครับ เวลาวัดเครื่องพวกนี้นะพี่นะครับ ไม่ว่าจะวัดโวลต์วัดค่า อาร์ ซี ซี เอ อะไรก็แล้วแต่พี่พยายามใช้ probe เข็มวัดจิ้มที่ขั้วนะครับ อย่าจิ้มที่หัวน็อตนะ ค่า R มันจะเพี้ยน พอๆกันเลย สาม มิลลิโอห์มนะครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดหกสอง โวลต์พอๆกันเลยนะครับ สองโมดูลนี้นะ balance เซลล์มาเรียบร้อย ถ้าเราใช้ สี่สิบแปด โวลต์ ก็เอามาอนุกรมกันนะครับ อนุกรมกันก็จะเป็น ประมาณกี่โวลต์อุ้ม
ห้า
ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบสาม โวลต์นะอีตอนนี้
ครับ
ครับ ห้าสิบสาม โวลต์นี่คือพร้อมใช้แล้วนะพี่นะนะครับ ปิดขั้วเลยครับ พี่สนใจแบต อี วี พวกนี้นะนะครับ ก็ทักทายมาได้พี่หลังไมค์มาได้นะครับ ติดต่อออฟฟิศมาได้พี่ มันเป็นรอบๆมานะครับ ผมบอกเลยว่าแบตพวกนี้คุณภาพดีกว่าที่พี่จะซื้อเป็นเซลล์เป็นเซลล์มาประกอบ ค่า ไอ อาร์ balance เซลล์ไม่ดีพี่ใช้ไปก็บวมก็บวมนะครับพี่ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับพี่ครับ โอเคครับพี่พามาดูการใช้งานจริงกันก่อนนะครับ ในกล่องสแตนเลสตัวนี้แบตของ Tesla นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปอันนี้ ผมให้น้องเขาผ่า ออกมาจาก Tesla Model สาม นะครับ สมัยที่ Tesla ยังไม่เข้าไทย นะครับ ผ่าออกมาเป็น สิบหก เอส นะพี่นะนะครับ นี่ดูแบตข้างในนะครับ สเปคของเขาคือเซลล์ละ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แอมป์เป็น แอล เอฟ พี นะครับพี่นะนะครับ Smart บี เอ็ม เอส เป็นของ แอน นะครับ แอน นี่เป็น Smart บี เอ็ม เอส ยุคแรกๆเลยนะพี่นะนะครับเออไอ้นี่ก่อนจี้กงอีกนะครับ นี่ฮะ ก็ตัด สิบหก เอส แล้วก็ดึง plate มาแล้วก็มาใส่หางปลาแบบนี้นะครับร้อยน็อตเบอร์สิบหรือ เอ็ม หก ของเราเนี่ยฮะแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ สิบหก เอส หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ มี สอง ชั้นนะครับ นั่นหมายความว่า สอง stack สอง ชั้นนี้ สามร้อยยี่สิบ แอมป์ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สิบหก เอส นะนะพี่นะนะครับ ผมชาร์จด้วย เอ็ม พี พี ที หนึ่งร้อย แอมป์พี่นะครับ ตัวนี้มา แปด ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ แปด แผงนะครับ คุมชาร์จไปที่ สิบห้า แอมป์เอ้ย โทษโทษ ห้าสิบ แอมป์นะพี่นะนะครับ ตอนนี้ก็แดดมันเบาๆหน่อยนะครับ มันลง แปดร้อย กว่าวัตต์ นะครับ โวลต์ชาร์จก็อยู่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด โวลต์ ห้าสิบหก โวลต์จุดสองจุดสาม นี่คือ float charge นะครับ boost คือ ห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที ที่ผมใช้ชาร์จแบตลิเธียมโดยเฉพาะ มันคุม ซี วี ซี ซี ได้แม่นยำและคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับพี่นะนะครับ ทนทานนะพี่นะครับ อันนี้ ร้อย แอมป์ ร้อย แอมป์ก็ตัวละหมื่นแล้วพี่นะครับ เอ็ม พี พี ที นะนะครับ ดูฝุ่นดูอะไรก็นี่อะไรตามการใช้งานจริงเลยพี่นะนะครับ นะตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อันนี้แผงมาตรงนี้นะครับ อันนี้ไปจาก charger ไปแบตเตอรี่แล้วนะครับ ตัวใหญ่หน่อย ครับ สาย ยี่สิบห้าจากความมิลเนี่ยฮะ ผมน็อกไปในบ้าน แบตชุดนี้จะเอาไปขนานกับตัว power pack ที่อยู่ในบ้าน ซึ่งซึ่งเป็นตัวแบตก่อนหน้านี้นะครับ สิบหก เอส เหมือนกันนะครับนะพี่นะครับ เนี่ยพี่ลองดูให้พี่ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในการใช้งานเรื่องแบต อี วี ที่ปลดออกมาว่ามันจะไปไหน มันเอามาใช้กับ E พวก อี เอส เอส Storage ตามบ้านนี่คือคือเยี่ยมยอดมากพี่นะครับ อันนี้เป็นแบต Tesla Model สาม ตอนนั้นคือ มันจะเป็นแบตพวกแบตรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุ แบตประกัน แบตทดสอบอะไรพวกนี้นะครับ เราเอาเราเอาเข้ามานะครับ พี่อย่าลืมว่าแบตโรงงานแบตเตอรี่นะครับ ที่เป็นซัพพลายเออร์ของ Tesla ได้ หรือเป็นซัพพลายเออร์ยี่ห้อดังๆได้เนี่ย โรงงานแม่งต้องเป็น High Quality คือคุณภาพสูงพี่นะครับ แบตพวกนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทั้งนั้นนะพี่นะนะครับ มันไม่ใช่แบตตาม Lazada ตามออนไลน์ที่พี่ไปซื้อเซลล์หุ้มสีฟ้าสีน้ำเงินราคาถูกๆนะครับ แล้วพี่เอามาประกอบเองค่า ไอ อาร์ ไม่ได้ ใส่ไปแล้วก็แบตบวมแบตเพี้ยนนะครับ เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับพี่นะครับ พวกนี้ค่า ไอ อาร์ ดีมากพี่ ต่อเซลล์นี่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า มิลลิโอห์ม นะครับ อืม อันนี้ก็รอยตัด พอรอยตัดปุ๊บเนี่ยก็ต้องเอา เคเบิลมารัดหน่อยนะครับพี่ เนี่ยครับ เนี่ยผมพาไปดูนะฮะ แล้วราคาต่อหน่วย ราคาต่อกิโลวัตต์มันถูกลงพี่ เราได้แบตคุณภาพดีนะครับ มันถูกลง เนี่ยพี่ลอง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 พิจารณาดู แล้วก็ลองเคสลองศึกษาพี่นะครับ แบตพวกนี้กำลังหากันอยู่ใน งานโซลาร์เซลล์นะครับ กล่องพวกนี้ผมก็บอกให้โรงงานเขาตีให้ นะครับ หนามิลห้านะฮะ ใส่ขั้วแบตเตอรี่ rate สองร้อยแอมป์นะครับ เนี่ยพวกนี้เราบิวได้พี่นะครับ